ขอตะไคร้พี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องผมต้นตะไคร้
ไปหาลักตะไคร้เขาอีก เจ้าขังไก่ไว้ดีๆเด้อ ไก่ตัวนั้นมันเสียยัง ไก่หน้ามึนน่ะ <laughs> วันนี้นายอันสิเฮ็ดแกงเห็ดให้กินเด้อครับ จักสิแซ่บบ่แซ่บนะ แซ่บอยู่มั้ง บ้านๆนะครับ วิถีบ้านๆ
เก็บตะไคร้ใส่แกงเห็ดครับ ค่อยเนาะ